สวัสดีทักทายวันจันทร์จ้าเพื่อนๆวันแรกของสัปดาห์แดดแจ่มแจ่มวันเนี้ย กลางคืนหนาวเพื่อนๆตอนนี้ก็ยังอากาศเย็นอยู่นะคะเพื่อนๆวันนี้เอามีสินค้าทดลองมาแจกนะคะเพื่อนๆคนละหนึ่งกล่อง คนละหนึ่งชิ้นนะคะเพื่อนๆอันนี้เจลลี่เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน อันนี้บัลโลเซ่จ้ะผิวปรับผิวขาวจ้ะ อันนี้ดูแลเกี่ยวกับดวงตานะคะเพื่อนๆสามอย่างนี้ ราคาหลักสิบนะคะเพื่อนๆแต่อันเนี้ย บริษัทเขามีแคมเปญให้มาแจกฟรีนะคะเพื่อนๆคนละหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องเท่ากับสองซองในหนึ่งซองเท่ากับผักแล้วก็ผลไม้ล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆหนึ่งกิโล กินก่อนนอนจ้ะเพื่อนๆเช้ามาถ่ายออกหมด เออไฟเบอร์ตัวนี้ช่วยดีท็อกลำไส้ล้างลำไส้ช่วยขับของเสียช่วยทำให้ลำไส้ของเราสะอาด เออลดกลิ่นตัวกลิ่นปากนะคะเพื่อนๆเออห่างไกลจากมะเร็งลำไส้จ้ะเพื่อนๆเออแล้วก็ สามารถเออ สร้างรายได้ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆมีกลุ่มสอนงานเทรนงานฟรีให้เราทุกวันจ้ะแค่เรามีเวลาไปเรียนรู้กับบริษัท หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเจ้าของบริษัทเขามานั่งสอนให้เราเองนะคะเพื่อนๆแอปก็ชื่อแอพดรอปริชนะคะแอปก็โหลดฟรีสมัครฟรีรับเซตทดลองฟรีรับคูปองช็อปฟรีอีกสามร้อยนะคะเพื่อนๆสนใจก็ไปหาโหลดแอปแล้วก็เข้าไปรับเซตทดลองกันได้นะคะเพื่อนๆ